สารวันนี้ ก็เป็นสารฉบับ ที่มีชื่อว่า วิญญาณ โยงใย กับเครือข่ายจักรวาล ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน หายใจเข้าลึกๆสัมผัสที่ลม เข้าเต็มปอด รู้สึกถึงพื้นดิน ใต้ท้องฟ้า ใต้ฝ่าเท้า รู้สึกถึงความจริง ที่เรามีชีวิต เราอยู่ตรงนี้ กับโลกใบนี้ เชื่อมโยงกับ การที่เรามองเห็น และสิ่งนั้น ไม่ เห็นอย่างไม่ถ้วนถี่ ที่มองไม่เห็น บางครั้งเรารู้สึก เราตัวเล็ก และไม่มีค่า เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาล แต่ในความรู้สึก รับรู้ว่า ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน อย่างลึกซึ้ง และยังมีการรับรู้ตัวเราเอง ไม่ได้แยกออกจากจักรวาลเลย แต่เป็นส่วนสำคัญ ในสายใยชีวิต อันยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งใด อยู่โดดเดี่ยว ทุกสิ่งเกิดขึ้น โดย อิงอาศัยกัน โดยมีสิ่งอื่น อยู่ได้ เพราะมีสิ่งอื่น และการเปลี่ยนแปลง เพราะมีสิ่งอื่นที่สำคัญทุกสิ่ง มีผลต่อกัน เราทุกคน คือเส้นใยในจักรวาล แต่ละเส้น สั่นไหว ตามการเคลื่อนไหวของเส้นอื่นๆไม่มีสิ่งใด เกิดขึ้นโดยลำพัง ทุกสิ่งอย่างมีเหตุ และ ผล มีเงื่อนไขร่วมกัน นึกถึงใยแมงมุม ที่มีน้ำค้างยามเช้า หยดน้ำใสๆแต่ละหยด ได้สะท้อนใยทั้งหมด และ เส้นใยแต่ละเส้น ต่างก็ค้ำจุนกัน แต่เพียงเส้นเดียวทั้งผืนก็สั่นไหวแต่เพียงเส้นเดียวใยทั้งผืนก็สั่นไหว จักรวาลของเราก็เป็นเช่นนั้น โครงข่ายความสัมพันธ์ อันยิ่งใหญ่ ที่ทุกการกระทำความคิด และลมหายใจถึงผลกระทบ ออกไป อย่างกว้างไกล ลองเข้าไปดูร่างกายของเรา เราไม่ได้เป็นของแข็งชิ้นเดียว แต่เราคือชุมชนของเซลล์นับล้านล้านที่รวมมือกันอย่างสมดุล เซลล์แต่ละเซลล์มีหน้าที่เฉพาะ แต่ก็ต้องพึ่งพาเซลล์อื่น เพื่อการอยู่รอด หัวใจต้องพึ่งปอด สมองต้องพึ่งลำไส้ และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงต่อกันกับโลกภายนอกและภายใน แต่มันคือความจริงของจักรวาล เมื่อเราเข้าใจความเชื่อมโยง อย่างจริงจัง มุมมองของเราต่อโลก ต่อคน คนคนหนึ่ง เกิดความรู้สึกรักเพิ่มมากขึ้นต่อไป เราจะไม่เห็นตัวเองแบบคนคนเดียว แต่คือผู้ร่วมแสดงละครอันยิ่งใหญ่ ความเข้าใจนี้ช่วยเปิดหัวใจให้เมตตา ขอบคุณจักรวาลในตัวอันเป็นนิรันดร์ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ